สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า
สวัสดีซี่และพี่น้องสู่คนครับพี่น้อง ในประเทศหรือว่าต่างประเทศเพียงนอกป๋าตุ้ยพาลุยครับ เข้ามาย่างอีกเลยตีเข้ามาลอบฝายครับผม เข้ามาใส่เบ็ดครับ เบ็ดหลักเข้า ผมห่างหายไปโดนเลยครับผมใส่ได้ใส่อยู่แต่ว่ามันบ่ถือครับผม สิมาลองมึงอีกเบิ้งเมียงก็บ่ได้เถื่อแต่ปลาตองนี่ไหม นี่ เอฟ ซี เป็นขอมาเพิ่นว่าใส่เบ็ดหลักเบ็ดปลาตองให้เบิ้งแนวซั่น ผมใส่อยู่ครับผมแต่ว่ามันบ่ถือมาอีกแล้วนี่ เว้เว้นไปโดนเหรอมาลองอีกเบิ้งครับผม เฮียเฮานี่ครับเหมือนเดิม เฮียปลากระเดือดครับเป็นปลากระเดือดแช่แข็งครับเด้อครับ ผมอัดซองฟีดไว้แล้วมันละลายน้ำ เบ็ดสิบสี่ครับผม โชกุนครับการสั่น นี่ เพิ่มเติมมากคือใส่ลูกหมุนครับตัวทวงนี่ครับ มันจึงมาลอยครับ ลองเมืองลองอยู่เมืองครับผม
ใครจากหลังสิบหาเนาะ
ที่ผาคือเก้าอะครับผม
<laughs>
มันเป็นแนวไหนยังว่าอยู่บ่ได้จักเถื่อ บ่ได้ก็บ่ได้หายขาดดีอยู่นี่
บ่ได้จักตัวอีหลีเด้อ
อืม พยายามถือก็ถือคักถือแน่ตะกี้ ถือจนแม่ว่ามึงไปเศร้าใส่มาเด้อแล้วว่าตะกี้แต่มันถือถือคักมันครับผม
อ่านขั้ว
ผม ผมเลยคือจากหัวอยู่ <laughs> ว่าบ่ได้บ่ได้จักโตบาดนี่
โอ้มันยังกันฉัน
แม่ว่าอย่าไปใส่มีอีกเด้อแล้วว่าพ่อก่อนแล้วว่า ตะกี้
ผ่านขั้ว
ผ่านขั้ว โอ้ยจนได้บอกว่าบ่ต้องใส่ ปวด ผ่านมาใส่บ่ได้จักโตบาดนี่ ครับผมดึกลงไปไกลครับเด้อ ชุดแห้งเกิด
โอ้โห ไปค่ะไปปะ
เดี๋ยวอันนี้หมายก่อนครับผมลืมลืมลืม
เรียบร้อย
ถุงไม้ครับถุงไม้ นี่ครับผมเนี่ยไม้เฮา
ไม้เพิ่นสีหวานเลย
แมน มุมไม้นี่ลืมเลยครับผม ลืมไว้แท้ๆ
ไม้เพิ่นลงไปล่างผมเนาะ
ครับผม
ปู ดลงไป
เบิ้งไป
มันก็จะเป็นตกปลาอีก
แมน ไป
มาใส่เบ็ดเป็นตกปลา
อืม เอาไปไปไป โอ้ยเปี้ยมานี่
โอ้ย มือกล่อง
นี่ได้ดื้อบ่ จะได้ดื้อแล้ว
มือกล่องเลยสไลเดอร์
เย็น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  นี่ครับผมหลังตองเฮา ไอ้นี่ละ มันหมานเด้อจะอยู่ทางเด้อลูกหลานมาขอปลาตองไปกินปลาตองไงเด้อ มันได้เนี่ย เดี๋ยวจะใส่ บ่ได้ไปซื้อไปขายดอกก็ไปกินนี่ครับผม ลูกหมุนเฮา ใส่มองลูกหมุนนี่ กี่ดินมันยังไปไกลครับผม หมุนดีๆ ลองดู
ขอจะหาแต้มเด้อมา
อืม มันได้หลายพวดแล้ว
อืมปวดทุ ไม้ไปไม้เนี่ย
อืมลืมทีเดียว แต่ลืมไม้ก็ยังลืม เรียบร้อยครับผมหลังสองเฮา อ่ะโอ้บรรยากาศดีนะผมยามแรง เล่นใกล้จะตกดินแล้ว ตะเวนวีวีก็สิลงพื้นแล้วครับผม ขึ้นแล้วก็ลงลงก็ขึ้นอยู่นี่แหละตะเวนก็ได้ <laughs> ตัดหยัง
อืม
ง่วง
แต่เช้านี้สิแปลนเลย
เออ
เพิ่นหาหญ้าให้งัว
เออ
เพื่อสิมาเกี่ยว
อึด เริ่มอึดแล้วตอนนี้
เสือกยาวเท่าใดล่ะ
สิบสิบสองเมตร ล้านกับสิบล้านกับสิบสองครับ ปลาแช่แข็งปลาซองฟิต <laughs> ปลากระเดือด ปลาซองฟิต เอาปลาเป็นไส้แล้วก็บ่ถือตะกี้ ไส้ดูได้ครับผมบ่ถือ
ลงได้แล้วรอบนี้
อืม
อืม
ต้องได้ละรอบนี้ บ่ได้ก็บ่มามาบ่หยามได้ดีให้ข่อยหยามได้ไปหยัง
อืม
<laughs> ได้หยามได้ไปหยังติ
ไม้เขาลงไปพูนเนาะ
เออ ไปครับผม ไปไปพุ่นนะครับผมหมายเฮาไปพุ่น หาไฟ
อืม
ออกจากเบ็ดรับกบก็ไม่ได้เบ็ดลักปลาที
อืม
<laughs> กระเดือดคือตัวหน่อยแต่เนาะปลากระเดือดเนาะกินบ่เนาะ
กิน
ครับหิวเด้อมากินเด้อ
ปัสสาวะจะตัวตัวหน่อยด้วยบัดนี้
อืม หน่อยกินง่ายที
อืม
งมเดือดเลยเด้อ
แม่น
ไอ้ เสือกของ ครั้ง หลังสุดท้ายแล้วครับผม สุดท้ายและท้ายสุดผมให้สองเลยหลังสุดท้ายนี่ ผมให้สอง
มันตัวหน่อยติ
นี่ครับ แม่นครับผมแถมให้เพิ่น แถมมากินตัวโชคดีแฮะนี่มันสิแลนกูกันว่าเปล่าสวบกึ๊บรถ อ่าให้สองเลยเด้อตัวนี้เด้อ มันหมานเด้
อีกแล้วติ
อ หลังสุดท้ายแถมให้พร้อม อ้าย
อื
อืม
ม
ล่อหมานมื้อเช้าครับผม จะได้ลาบเหนียวบ่ครับ <laughs> อ่ะเรียบร้อยครับผมไปเบ็ดเฮา
มีสามอย่างเนาะ
ครับผมล่อหมานนำกันครับ สวัสดีเช้าครับ
สวัสดีมาเช้าจ้า
ยามเบ็ดครับผมเบ็ดหลักเฮาอ่ะลุ้นมั้งครับผมหมานบ่หมานเด้อ เบ็ดหลักเบ็ดบะตองเฮานี่
หลังสุดท้ายให้สองตัวบ่ ตึงบ่
บ่ถึงมั้งเลย โอ้ ไอ้เบ็ด
ไม่หอดเบ็ดขั้น
อืม นี่มัด บ่หมานเพิ่นเลยบ่กลัวเอา
ตะเวนกำลังขึ้น
ครับผม บรรยากาศตอนเช้าครับผม เอ้าร้อนเฉยตัวนี้ โอ้ย มีเปอร์เซ็นต์เด้อ
โน
แต่หลอนก็ดีใจเลยที่
อืม
หนาท่านถือดินี่ หลอน <laughs> เบิ่งครับลุ้นน้ำกันครับผมหลังแรก บ่มีหยัง ลุ้นหลังต่อไปครับผม จะบ่ได้อีหลีบ่ ไป
ต้องได้แต้มละห่างหายมาโดน
อืม ครับผมหลังหนึ่ง สายเบ็ด สายเบ็ดข่อย
พุ่นมันดึงพูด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 
สายเบ็ดข่อยดินี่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 ตัวนี้ ตัวเข้านี่ นี่หาอยู่เบ็ดข่อยนี่ ตัวนี้มีปลานี่นี่นี่ถือแล้วครับผมนี่หลังนี่โดนแน่นอนนี่ นี่ครับ
นี่ปลาก็เป็นจะดีใจแท้
ดีใจนี่ครับผม โดนแล้วสำเร็จแล้วครับผม
หืม หื ม
นี่ มาครับ
โอ้โห ปลา
นี่ครับผม
หืม
สวยงามเลย หนึ่งแต้ม
หายไปนาน
นี่
หลังสองบ่
แม่ครับหลังสองเดี๋ยวผมเอาเบ็ดผมก่อน เบ็ดพี่นี่ เบ็ดพี่หน่อยเนาะพวกมันเบ็ดเท่า
บ่แม่นไม่เท่าเลยนะ
มันของกัน เฮ้ยเลียนแบบเนาะ เฮ้ยดีใจนะครับผมมาแล้วสิ่งที่ตามหาครับนี่ อุ้ยตัวงามเลยครับผม หนึ่งแต้มโดนหลังที่สองครับผม
โอ้โหสุดยอดเลย
อุ้ยกินลึกตัวนี้ ต้องตัดครับ โอ้ เอาเอาเนี่ยตัดกันไก่เอาไป
โอ้โห
ไก่ไก่ไก่มาตัดครับผมอุ้ยดีใจครับผม <laughs> อ่ะ นี่ เฮ้ย หายากเลยครับผมหาจนได้แล้ว
หมานหมานหมานแบบกันไก่ก่อน
อืมหมานมาแล้วครับผม ไป ไปไก่มาตัดออก นี่ครับผมตัดครับกินลึก ตัดเลย นั่น
อืม
อุ้ยขอโซ่นะครับผม ผมดีใจแห้งนี่
กำลังพอ
แมนโดนเลยได้ครับว่าได้พ่อเนี่ยนี่ ตองไงครับผม
อิหยังหลักการเพิ่นน่ะ นี่ท่าน
อาจจะประดูนะ ยอดเลย ไปครับผมสุดหลังต่อไปครับอ่ะ มันกล่องไว้ตึงๆ
หันมาอีกยัง
ยังอยู่ครับผม หลังนี่ก็บ่มีอาการครับ เสือกบ่ตึงบ่ยั่งเลยหลังนี่ เกาะอ่อนหยอกอยู่
เบ็ดเขาจะบกูเลยมึง
มันบ่กู้เลยเหรอมันบ่หมานที่เขาเอาถิ่มยังไงอยู่ เม็ดบ่หมานเขาก็บ่เอาเลยเว้ย บ่เก่ง ชมบรรยากาศตอนสอบไปด้วยกันครับผม เล่นพวกขืนครับ
ยิ้มออกแล้ว
<laughs> ดีใจด้วยครับผม
<laughs> บ่ได้พอมาโดน
โอ้ย ตัวนี้ครับ
ร้อนบ่
หาพ่อครับผม
บ่ได้บ่ร้อน
อืมตัวนี้พ่อหลอนครับ บอนบุยๆอยู่บนครับผมกลาง จุดหลังต่อไปครับผมพี่น้อง มัน นี่จะไม่ยางวันนี้
นี่
เอาอย่าง สายก็ตึง สายไม่ตึงตัวนี้ ปลามือนี่คือบ่บ่อนคือมิดซีรีอยู่ถึงมือ เข้าแล้วบ่อนไวบ่ายอยู่ เข้าช่วงนี้นะครับผมว่างป่า ว่างป่าช่วงนี้
เขาเจ้ามาตกบนเลยชัก
คืออยู่
นี่เป็ด แบบว่าถอด
เบ็ดบ่หมาน มันหมานก็กูเมื่อแล้วยังว่าอยู่ <laughs> บ่เก่ง ก็เลยลืมเลย โอ้ยหิว
ร้อนดีบ่
ร้อนดีครับผม ถ้ากูมานี่ ร้อนร้อนทุกหลังนี่ นี่หลังบ่ร้อนสองหลังว่ะบ่ทันร้อน
อืม
เป็น มันเป็นไม้ดีนะครับคิดว่ามันมันน่าจะเริ่มกินเงี้ยแล้ว เดี๋ยวสิมาพามาซ้ำอยู่ครับผม
ตัวใหญ่เลยบัด
อืม เอาเอาตัวใหญ่ให้เพิ่นกินบาด เพราะว่าผมอัดช่องฟิตไว้หลายอยู่ครับผม เงี้ยเฮา เงี้ยปลากระเดือด
สูบจ้ารอบบ่หันบ่เอาเลย
<laughs> มันหลาย
ปลาหูหนู
อืม นี่นะ มันกินน้ำข่างอยู่นะหนูมันอยู่น้ำข่างอยู่รอน้ำรอในไปสิละหนู
อืม
กินบ่หอยได้เพิ่นบอกหนูย่ามนี่ ไปรุ่นหลังต่อไปครับผม หลังสุดท้ายนะครับผม สุดท้ายเลยท้ายสุด
งานเด้อ
อืมที่เป็นเสียกบ่เข่งบ่มีดอก เสียกบ่เข่ง เสียกเข่งๆตึงๆ ได้แล้วกงหลัก
นั่นได้ซ้ายน่ะ ซ้ายอยู่ตวหนาจ้ะนะอืม
เอ้ย หมานตัวเดียวล่ะคือ
ยังดีที่มัน
แมนอุ้ยหายากเลยครับผม ตัวจะมาถือได้ครับ ตะกี้นะวัตหาย้อนลงกระถือตะกี้ ถ้าช่วงเดือน เดือนสิงหา จำได้หมานคักหมานเนี่ยช่วงนะครับ นี่บ่หลอนนังนี่ เดี๋ยว
แต่ว่าก็ร้อนหลายอยู่แมันบ่
แมนแมน เดี๋ยวที่พามาซ้ำอยู่ครับผม มาอีก พอเงี้ยผมสต็อกเวลาอยู่ครับยังว่าอยู่ <laughs> เงี้ยผมสต็อกเวลาอยู่ มาครับผมสรุปผลงานอีกเทื่อนึงครับผมเดี๋ยวผมให้เบิ้งอีกเทื่อนึง นี่ครับผมผลงานเฮา แต่มาแต้มหนึ่งครับ
อืมพอได้ลาบเนาะ
งามๆเลยอืมดูนะ เอ้ยดีใจด้วยครับผมไม่ได้พอกันโดนเลยยังว่าอยู่มีแต่ห้อยกัดเท่านั้นยังกัด จะประดู พอได้ลาบครับผมลาบเหนียวนะครับเนาะ ไปหมักดิบไปกินดิบไปหมักซุกกินซุกครับผมไปขัว
ผักกระเดา
แซ่บ อืม นี่ก็ผักกระเดาครับผมโอ้ยขากหลังงามเลยครับผม บรรยากาศยามเบ็ดตอนเช้ากับประมาณนี้นะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจครับผมที่เขารับชมคลิปจบขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะ
ถ้ามาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า
คลิปหน้าพอกันไหมครับ
พบกันใหม่จ้า
อ่ะ เอฟซีทุกคนครับผมไปกินลาปลาตอนนะผมครับ มีหน่อยก็แบ่งกันกินครับผม